โอเคครับ อันนี้คือตัวอย่างของพระบัวเข็ม ทำไมถึงเรียกว่าบัวเข็มก็คือมีฐานมีบัว มีบัว สมควรจะมีบัวคว่ำบัวหงาย แต่อันนี้เนี่ยเราเห็นแต่บัว บัวหงาย อ่า แล้วก็แน่นอนมีปลา เพราะว่าท่านอยู่ในน้ำอยู่ใต้ทะเลอ่ะนี่เนี่ยจะเห็นทั้งบนเศียรเป็นดอกบัว เป็นบัวลงมา แล้วก็ที่สำคัญคือจะมีจุด คือบัวเข็มใช่ไหมครับว่าเข็มแปลว่าจุด มีจุดทั้งหมดเก้าจุดก็เห็นที่หน้าผากหนึ่งที่หัวไหล่สองอ่า แล้วก็ตรงจริงๆข้อศอกสามสี่อ่า แล้วก็หัวเข่าห้าหก
ข้อมือไม่เหรอ ข้อมือฝ่าเท้าแล้วก็หัวหัวเข่า
ก็เท้าสอง ก็มันก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าจุด หัวเข่าข้อศอก หัวไหล่ ฝ่าเท้าแล้วก็ คือ จะเป็นจุดที่เขาเชื่อเป็นจุดที่ฝังของขลังอะไรไว้บางทีก็จะทำจาก ผงเขาเรียกนะ จะใช้ผงว่าน
ร้อยแปดชนิด
ร้อยแปดชนิดอ่ะทำให้กลายเป็นก้อนเสร็จแล้วก็แกะสลักออกมาแล้วก็ลงรักปิดทองอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นอย่างในคลิปก่อน นี่เนี่ยพอถามว่าอันนี้นี่คือพระบัวเข็มบางทีก็จะเรียกสับสนกับพระอีกองค์หนึ่งที่เรียกพระอุปคุตซึ่งก็เป็นตำนานเดียวกันก็คือท่านอยู่ใต้ ทะเลแล้วก็มีอิทธิฤทธิ์มาก แต่ที่เราจะเห็นอย่างในเชียงใหม่ จกบาทอยู่
ก็เหนือ
แล้วก็มองขึ้นไปข้างบนเพื่อแบบปกป้องมีภัยอันตรายขึ้นไป ปราบมารอะไรเงี้ยนี่ก็คือ ความเชื่อ ของตักบาตรเที่ยงคืนในเชียงใหม่ก็ ก็จะเนี่ยในฐานก็จะมี ปลา แล้วก็จะมีจกบาตรเนี่ยหน้าขึ้น อันนี้ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันมากมายนะก็คือพระสังกัจจายน์ซึ่งก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่ง ครับอันนี้จริงๆแล้วเป็น
พระที่มีรูปรูปงามมาก
อ่าแต่ในก็นี่อยากจะทำให้ โลกเห็นว่า ถ้าฉันหน้าตาแบบไม่ไม่สวยไม่งามแล้วยังมีคนที่นับถือฉันอยู่ถูกไหมอ่ะก็เลยเหมือนเสกร่างตัวเองให้เป็นอย่างนี้ พุงป่องอ่าที่เราจะเห็นมือใหญ่
มือใหญ่
ตัวอย่างที่ดีที่ไหนนะวัด
วัดเอ่อที่ลำพูน
ที่ลำพูน
วัดพระธาตุหริภุญชัย
อืมอันนั้นจะตรงตามตำนานมากกว่าตอนนี้ก็เป็นรูปแบบที่เราเห็นตามปกตินี่เป็นพระสามองค์ที่เราจะเห็น ค่อนข้างบ่อยแต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวข้องพระเจ้าอุปคุตก็เป็นตำนานของพม่า
ไม่ใช่พระพุทธเจ้า
ใช่จะเป็นแบบถ้าเกิดเราเป็นวัดที่มีความเกี่ยวพันกับพม่าไทยใหญ่อะไรเงี้ย ที่จะเห็นจะมีความ
ด้านหน้า
รูปทรงจะมีความแบบชะลูเออไม่ไม่ชะลูดเป็นก้อนๆกลมๆ
ว่าใช้ว่าน
ใช่เพราะเขาต้องการทำให้ บางทีก็ใช้ว่านใช้ดินเผาทำ
มันปั้นคอจะยาก
อืม
อันนี้ไม่เกี่ยว
ใช่นี่คือพระนอน
บ๊ายบาย